ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เราไปตลาดเห็นฟักทองสวยๆอย่างนี้นะคะ สีเหลืองอย่างนี้เลยแล้วก็แข็งๆอ่ะเวลาเราซื้อเราต้องกดไอ้ตรง เราต้องกดดูนะคะผิวแข็งๆอย่างนี้ก็แปลว่าฟักทองมันเหนียวดีนะคะแล้วเรามานึ่งก็ไม่ต้องปอกเปลือกหมดนะเอาแค่ขุดๆตรงหยาบๆออกแค่นี้ก็พอ ใช่ไหมคะเนี่ยหนาดีเนื้อหนาสวยเดี๋ยวเรามานึ่งกัน ทีนี้น้ำเดือดแล้วนะคะแล้วก็เอาฟักทองลงไปตั้งค่ะ เรียงไว้ในหลังถึงนี่นะคะ ฟักทองนี่เขาบอก บำรุงสายตาดีมาก มีวิตามินเยอะ แล้วก็เอามารับประทานบ่อยๆก็ดีนะคะ ทีนี้เราน้ำเดือดแล้วใช่ไหมคะเราก็เรียงแล้วก็ลงไปนึ่ง เรามาดูกันนะคะว่าฟักทองสุกหรือยัง โอ้ ลองดู สุกแล้วล่ะกำลังดีเลยนะเดี๋ยวพอมันเย็นปุ๊บมันก็จะ นิ่มกว่านี้ประมาณ8นาทีเท่านั้นเอง หั่นชิ้นขนาดนี้8นาทีก็สุกแล้ว ฟักทองนึ่งก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นของที่มีประโยชน์บำรุงสายตาบำรุงผิวพรรณ ลองต้องทำรับประทานบ่อยๆก็ดีเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวโอกาสหน้าเราพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ